ลาดไปแล้ว ลาด ร้อนครับไอ้ว่าไม่ร้อนไม่ได้มันร้อนครับร้อนแต่ก็ต้องทนนะ ทนครับ ก็งานนี่มัน มันมันเป็นยากครับมันต้องคล้ายๆว่าเราต้องมองเห็น เป็นเด็กๆเนี่ยสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ยพี่ปานาอาเขาทำกันเนี่ยมาดูเขา ตีมาดูเขาเทเขาเทยังไงเขาทำยังไงพอใจเรารักใช่ไหมเราก็นึกว่า ต้องเอาให้ได้เว้ยใจนี่คิดนะต้องทำอ่ะเพราะว่าชอบชอบใจคิด ก็กกเก็บทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยมามาเล่นมาอะไรมาถามเขาอะไรเขา ความจำความอะไรมันก็อยู่ในตัวมันก็เคยชินขึ้นมา อยู่ๆนี่มาทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจับ ไม่ได้มันต้องมองเห็นว่า เขาเผาทองยังไงเขาตียังไงเขาเทน้ำทองยังไงเขานั่นยังไงเราต้องดูเราต้องอะไรไม่ใช่อยู่ๆปั๊บจะมาตีมาอะไรไม่ได้
คือคือถ้าถ้า ตีแล้วเรียนรู้ ใช่ไหม ศิลปะ มันยังอยู่คงอยู่แต่ถ้าที ทำแล้วสักแต่ว่าทำ โครมโครมเอามาขึ้นมาเป็นใบเป็นขายมันไม่มีวิจิตรอ่ะมันไม่มีในนี้ออกมา มันต้องใช้ตรงนี้ทำมันมาตรงนี้ก่อน ผมเลิกไปตั้งเจ็ดแปดปีผมต้องย้อนกลับมาเพราะอะไร ด้วยใจ ใจรักใจชอบ วิชาตรงนี้เราเหมือนกับเป็นสมบัติของบรรพบุรุษของพ่อของแม่ให้มา แค่ไม่ได้ให้เป็นเงินเป็นทองแต่ให้อาชีพ
ช่างตีเขาตีมาใช่ไหมคะ อันนี้ช่างที่สองมาลายให้เนื้อตึงเรียบเสมอกัน นานนะ เพราะว่าเราไปหัดเนี่ย เราก็หัดลายไปเงี้ย ลายไป แต่เราไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง แต่อันนี้พอช่างที่เขาเป็นงานแล้วอะ เขามานั่งปุ๊บ เขาแก้ เราต้องจำ เราต้องดู
อืม
บางทีเขาพูดเนี่ย พูด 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 แล้วเราก็เก็บมาใช้ แล้วก็หาเทคนิคด้วยตัวเองด้วย เขาพูดได้ แต่เราเหมือนคนอ่านหนังสืออะ อ่านทั้งเล่มจำได้หมดเลย แต่ไม่ได้สัมผัสทำไม่ได้บางทีคำด่าของครูศักดิ์สิทธิ์ <chuckles> ทำให้เรามีความมานะ เราโกรธ เราจะต้องทำให้ได้ คำด่าของครูอ่ะ คำประชดของครูอ่ะ ไปเลยไปหากินที่ไหนก็ไปมาเกาะอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพูดบางทีเขาก็ด่าแบบ แบบโบราณอ่ะ เขาต้องการให้ไปทำเองฝึกเอง
อืม
แล้วเดี๋ยวเขาก็เดินไปดู <chuckles> เนี่ยมันเป็นตรงนี้ที่เราถ้าเราเพียรอยากจะได้ เราต้องอดทนกับคำที่ครูสั่งสอน บางทีว่าเราให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ แต่เรามีความมานะ เราต้องทำให้ได้อะ เพราะคำของครูอะ ผิดก็คือครู ถ้าเราทำสำเร็จแล้วก็คือ นั่นแหละ คือความสำเร็จของเราที่เราทำผ่านตรงนั้นมาได้
กรอก็คือทำให้ปากเรียบ
จ้ะให้เรียบ
อืม
เรียบ
เมื่อกี้หนูอ่านเห็นตรงข้างหน้าห้องเนี่ยค่ะเขาบอกว่า
จ้ะเขามีบอกไว้
เมื่อก่อนคือตะไบ
เมื่อก่อนใช้ตะไบ พอใช้ตะไบนั่งเถือ แล้วหมู่บ้านนี้ก็ทำอย่างนี้กันทุกหมู่บ้านเนี่ยเขาก็นั่งตะไบมาเถือ ให้มันเรียบ
แล้วทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
สามสิบกว่าปีแล้ว
ขนาดมาหลังๆเนี่ย
มาหลังสามสิบกว่าปีแล้ว
ก็สี่ประมาณสี่สิบปีได้
สี่สิบปี แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่
น้องชายตอนนั้นตอนนี้หกสิบสี่
ก็ทำตั้งแต่สาวรุ่นนะ ขัดจนสวยเลยอ่ะ
ก่อนเขาเรียกอะไรเรียกขันลงหินเขาใช้ไอเนี่ยอันนี้
ค่ะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เออเอาเบ้าที่เขาไม่ใช้แล้วไงเขาก็มาทุบ ให้มันเนียนไง
อืม
ลบรอยรอย ลบรอยอย่างเงี้ย
บางทีเราเรากลึงเหล็กกลึงให้ละเอียด
รอยที่กลึงน่ะใช่ไหม
จ้ะแบบอ่าแบบมันหยาบหยาบไง
หมายว่าบางทีเรากลึงอะไรละเอียด
อืม
มันหยาบหยาบอ่าถ้าเอาไว้นี่ลงทีแล้วมันเนียนไปหมดเลย
อ๋อ อืม
ทำใหม่ๆแล้วเออมันอย่างนี้เราคิดเรื่องเงินอย่างเดียวอะ เออเอาเงินอย่างเดียวเงินอย่างเดียว ตอนนี้ทำเพราะใจรัก ไม่มีก็อยู่ตรงเนี้ย ทำมีห้าใบหกใบก็อยู่ตรงเนี้ยอืมไม่ไปไหนอะไรอย่างทำไปเรื่อยๆเออมันดีนะฝีมือเราทำได้เนอะนี่เราทำได้ บางคนน่ะเขาเกิดที่นี่เขาอยู่ที่นี่เขายังทำไม่ได้แต่เราเกิดที่อื่นเรามาทำตรงนี้เราทำได้เออภูมิใจ โอ้ฝรั่งเขาก็ชมโอ้ฝีมือเราออกไปเมืองนอกเออดี
ใช่ อืม อ๋ออย่างนี้แสดงว่าเวลาเห็นออกมาเป็นรูปทรงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
โอ้โห สวยมากเลย
ภูมิใจ
ภูมิใจเลยนี่ ช่างขัดเงาฝีมือเรานะฝีมือเราคนนู้นก็ชมคนนี้ก็ชมเอ้ยภูมิใจ ไม่ไปไหนแล้วอยู่นี่แหละ
อืม
วันเพ็ญเลยครับ วันเพ็ญเดือนสิบสองเลยฮะวันที่สิบ ยี่สิบเก้าพฤศจิกาปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มันขึ้นใจเลย หกทุ่มครึ่ง เปรี้ยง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 เนี่ย
ระเบิด